เหมือนรอดอคู่กับหัวเกรียนทุเรียนย่อมคู่กับหมอนทอง เสียงเพลงร็อกอันเร่าร้อน ย่อมคู่กับวัยรุ่นทุกยุคทุกสมัยไม่จืดจาง และแน่นอนวันนี้เราจะมาในชื่อตอนว่าร็อกอย่างไรให้คนซี้ด ขอแนะนำเอิร์ธและพีชผู้จะมาสาธิตวิธีร็อกอันร้อนแรงให้เราชม เริ่มกันที่วิธีแรกสำหรับร็อกเกอร์ทุกคนต้องรู้จักคือใช้ฟันปัดกีตาร์การใช้ฟันและกีตาร์สืบทอดกันมาช้านาน ถ้าใช้เทคนิคนี้เมื่อไหร่รับรองคนดูต้องซี้ดอ่ะจัดไป เลย เอามาที่ฟันไหม มากันที่วิธีที่2เรียกได้ว่าใครทำได้เนี่ยขอบอกว่าเทพสุดๆนั่นก็คือเวกีตาร์ท่ามฤตยู ท่านี้เป็นท่าที่อันตรายมากนะฮะแต่ผมเชื่อว่าเขาต้องทำได้อ่ะจัดไป ทำลายข้าวของเองเนี่ยเอาไปเลย1ซีด และแล้วก็มาถึงวิธีที่3 Crowd Surf หรือการทะยานเข้าสู่ฝูงชนแหวกว่ายท่ามกลางคนดูที่อยู่รอบเวทีแค่ปล่อยตัวปล่อยใจไปเท่านั้นผมเชื่อว่าเขาทำได้ โดดไปได้ คนเยอะชนะครับโธ่ซัก อ่ะไปกันที่วิธีต่อไปกันเลยครับเรียกได้ว่าเป็นท่าสามัญประจำชาวร็อกทุกคนก็คือการโยกหัวส่ายผมสะบัดร่างแขกไปให้สิ้นให้เราอินกับเพลงร็อกได้มากกว่าเดิมพร้อมจะลุยกันแล้วใช่ไหมมาร็อกไปพร้อมกัน3 2 go โยกจนคอล็อกสักขนาดเนี้ยเอาไปเลย1ซีด วิธีต่อมาที่จะทำให้คนดูซีดมากกว่าเดิมนั่นก็คือการอำพรางหน้าไว้ใต้ลวดลายอันเร่าร้อนถึงแม้จะบดบังความหล่อของเราไปบ้างแต่ไม่เป็นไรเพื่อความซีด เรายอมอ่ะลองดู ร็อกติดทนนานขนาดเนี้ยเอาไปเลย1ซี้ด และแล้วก็มาถึงวิธีสุดท้ายที่เราจะนำเสนอในวันนี้นั่นก็คือการใช้น้ำบริสุทธิ์ชำระล้างจิตวิญญาณให้เข้าสู่ความเป็นร็อก รับรองซี้ด เอาละครับ น้ำบริสุทธิ์พร้อม จิตวิญญาณ พร้อม เริ่มพิธี และเมื่อดวงวิญญาณของเราพร้อมแล้วเราก็ผสานเข้ากับเสียงดนตรีร็อกในที่สุดวันนี้พีชนายทำได้แล้วนายจะเป็นผู้ที่จะก้าวเข้าไปสร้างตำนานบทใหม่แห่งวงการร็อก เอาละครับผมว่าวันนี้เราซี้ดกันมาพอแล้วอย่าลืมนะครับ 17 มีนามาซักซี้ดกันในโรงภาพยนตร์พบกันใหม่คราวหน้ากับ SuckSeed Station สวัสดีครับ